สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้มาเกือบ เกือบเที่ยงแล้วไง
อืมห้าโมงแล้ว
ไม่เคยได้ทักลังเลยครับผม สงสัยจะหยุดหาครับผม เลยแวะมากินราดหน้าครับ ร้านยายครับผม ได้มิมลังเดียวเอง ผึ้งก็ไม่เจอเลย เจอแต่ตัวครับผม ดูยากครับ มันเป็นคลองรกมาก ไม่รู้บินไปไหนครับผม
มาเมื่อวาน
ลมแรงด้วยครับ สงสัยจะไม่ได้แล้วครับวันนี้มิม
เก้าโมง
อ่า
เดี๋ยวโอนไปอีกใบ
แย่เลยครับผม มากินสั่งราดหน้าครับผม
รอ รอ
นี่
เอก่อน
ร้านยายครับผม
ตอนนี้หนูมีปัญหา
ถ้าไม่ได้มิมก็คงจะหาปลาไว้ก่อน <laughs> จะทอดแห เดี๋ยวจะทำคลิปให้ชมครับผม ไปครับผม ขอซัดราดหน้าก่อนครับผม หิวแล้ว ไปครับ มาครับผม
คลองหลังบ้าน
กินราดหน้าด้วยกันครับผม กุ้งตัวใหญ่ครับผม นี่ครับ
อย่าไอ้คนมั่งน้ำลายไหลแล้ว
<laughs> ไปครับผม ขอกินราดหน้าก่อนครับ อ่ะ กินอิ่มแล้วครับผม แฟนยังไม่อิ่มเลย โอ้โห ของผมเรียบร้อยแล้ว เกลี้ยงตับเลยครับ
อร่อย
<laughs> ไก่หมดยังอ่ะ หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวลองไปดูมิมแถวบ้านอีกสักหน่อยครับผม ถ้าเจอก็จะเห็นครับผม
ยายถามว่าพอกินไหมเนี่ย
อิ่มครับ อิ่ม ใช้ได้เลย อร่อยครับ
อ่ากับพริกแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองไหมลูกพริกแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองไหม
ไปครับผม อ่ะ สวัสดีคนครับผม โอ้โห หลังจากกินราดหน้า ร้านยายนะครับผม ขับรถมา มาเจอ มิมนะครับผม โอ้ย ตั้งแต่เช้า นี่นะครับ หลังแรก ไป ไปดูกันครับผม น้ำจะมีหรือเปล่า ไปครับ โอ้โห แต่ไอ้มายาลาบเยอะเหลือเกินครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปดูกันโห มาเลย มายาลาบเยอะครับผม โอ้ย เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆครับผม นี่ครับมิม ยังเข้าไม่ถึงเลยครับรก
มาพรุ่งนี้มาถึงกลางวัน
เป็นมายาลาบรกมากเลยครับผม นี่ครับ ไอ้มันลูดเสื้อ <laughs> ลูดกางเกงครับผม ไป เดี๋ยวขอดูกันครับ ไปครับ อ่ะเป่าควันใส่แล้วครับผม น้ำจะมีเปล่ายังไม่รู้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวถ่ายดูกันใกล้ๆนะครับ อือ รู้สึกหัวน้ำปิดตาครับผม โอ้โหแต่ เอ๊ะรังมันจะแก่ซะมั้งเนี่ย
แสดงว่าเราผ่านไป
เออ อ๋อน้ำปิดตาครับ สุดยอด โอ้โห นี่ครับผม ไปเดี๋ยวขอตัดครับผมเดี๋ยวไปดูกันข้าง นอกครับ อ๋อพอได้กินครับเอาลังพาดไว้ครับผมไม่เอาลัง นี่ครับน้ำ พอได้ครับผมไป ไปครับออกครับผม โอ้ยมายาลาบเกาะเสื้อ
ก็ที่ไม่เดินเข้าไปคือเขาก็
ไปครับผมเดี๋ยวไปหาใหม่ครับผม หากลับบ้านเลย ดูแล้วจะไม่ได้ความแน่เดี๋ยวต้องไปทอดแหหาปลาดีกว่าไปครับขี่รถมาเจออีกแล้วครับผม นู่นครับผม ไปขอลุยครับ น้ำจะดีเปล่าไปครับผม เอาไม่เอาครับผม ไม่มีน้ำ แก่ด้วยครับผมไปลนมาแล้วไปครับผม อ่ะเดินมาหามิมนะครับผม ไม่รู้ใครดักไว้ครับผมงูเห่า เบลเลอร์เลยครับผมติด อยู่นี่ครับผมเห็นไหมครับ เพราะช่วงเดือนธันวานี่จะเจอแล้วครับผม ไม่งั้นก็จะมาอาบแดด แล้วก็ออกหากินนะครับ ที่ผมบอกว่าอันตรายที่สุดคืองูเห่า ไอ้พวกนี้นะครับผม แม่เจ้าของเขาจะเห็นหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยครับผม ใหญ่ครับผม เบลเลอร์เลยนู่นครับผม ไม่ใช่เล็กเลยครับ เป็นงูเห่าปวก นะครับพ่นพิษได้ นะครับ ที่ผมบอกคลิปก่อนนู้นนะครับผมคลิปเก่าๆลองเข้าไปดูได้เลยผมก็ถ่ายให้ดูเรื่อยนะครับผม เขาเดินตามชายคลองจะเจอบ่อยนะครับช่วงนี้ มันจะนอน อาบแดดอยู่นะครับนี่คงจะออกหากิน เลยมาติด อันนี้เข้านะครับผม ใหญ่ครับผม ไปครับ เดินหามิ้มต่อครับ ถ้าไม่เจอจะกลับบ้านครับผม แฟนเดินมาเห็นครับผม กลับบ้านกัน แล้วเลยแวะพักครับผมกินน้ำ นี่ครับผมรังไม่โตครับ ไปเดี๋ยวเอาให้แฟนเขาก่อน ไปครับ น้ำหวานหน่อยเดียวเองครับผม เป็นรูปหัวใจเลย สวย <laughs> สวยนะ เป็นรูปหัวใจแต่หัวน้ำหัวน้ำไม่สวย สงสัยจะหยุดหาครับผม คงจะ หาปลาหาหอยไปก่อนครับผม ช่วงนี้ โอ้ยแย่ครับผม ไม่ได้มิมกันเลย นะครับ คงจะได้ชมคลิปหาปลา เดี๋ยวจะไปทอดแห หาปลากันลงข่ายครับผม ทำคลิปอย่างนี้ก่อนครับผม มิมพึ่งคงจะอีกสักครึ่งเดือนครับผมรอให้หายอากาศเย็นก่อนครับ ผมเคยโดนแบบเนี้ยทุกปีครับผม อ่ะไปครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตาม นะครับผม ฝาก ซับสไครบ์ด้วยครับ ไปครับผม สวัสดีครับ